สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะก็ จะมาทำละครสั้นเรื่อง ปีศาจจับน้องแก้มแดง จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ FC ขอมานะคะ ขอมาหลายคลิปแล้วเราก็เลยจะมาทำให้คลิปนี้แล้วนะคะ จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยจ้าว่าจะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปกันเลย แก้มแดง แก้มแดง จ้าแม่ มีอะไรเหรอคะแม่ ออกมานี่หน่อยสิลูก แม่มีอะไรจะคุยด้วย ได้ค่ะแม่ แม่เรียกเราไปทำอะไรนะ มีอะไรเหรอคะแม่ เอ้าแม่อยู่ไหนอะ อยู่นี่จ้า ไปซื้อไข่ให้แม่หน่อยสิจ้าลูก อ๋อ ได้เลยค่ะแม่ ถ้าเกิดเงินที่เหลือนะหนูขอไปซื้อขนมด้วยนะคะ ได้จ้า ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะ ระวังด้วยนะจ้าลูก ค่ะแม่ ได้ตังค์ไปแล้วไปดีกว่า ขับจักรยานระวังด้วยนะลูก ระวังล้มนะ จ้า เฮ้ย 2 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันสว่างแบบนี้เนี่ย เฮ้ย สว่างจริงๆเลย เอ๊ะ ออกมาทำไมมันเริ่มมืดแล้วล่ะเนี่ย น่ากลัวจัง จะต้องรีบไปซะแล้ว ไปดีกว่าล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 า ตัวรถชนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถึงแล้ว ทำไมมันดูวังเวงขนาดนี้เนี่ย โอ๊ย มันมืดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย พี่คะ ว่าไงจ๊ะน้อง ทำไมมากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ล่ะ ไม่กลัวบ้างหรอ ขนาดพี่อยู่เวรคนเดียวนั้นเนี่ยพี่ยังกลัวเลย พอดีว่าแม่หนูหิวข้าวอะค่ะ มาซื้อไข่แล้วก็ขนม อาจ้ะ ซื้อเสร็จแล้วก็ระวังตัวด้วยนะ ค่ะโบโบโบ ฮ่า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  หลังจากที่ฉัน ได้ถูกฝังอยู่ในโลงศพมา 1,000 ปี วันนี้ ฉันได้ออกมาจากหลุมศพแล้ว <laughs> วันนี้ ฉ ฉัน จะออกหากินเลือดมนุษย์ ไหนดูซิว่ามีใคร ออกมาด้านนอกคนเดียวไหม โอมนันนะปราชเยอปติเทเทนาอปราชยาอปติเทเทตุงอปติโทอปติปึดปึดปืด ถ้างั้นหนูไปก่อนนะคะพี่ จ้า เอ๊ะด้านนอกทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย น่ากลัวจังเฮ้ยน่ากลัวไปก่อนดีกว่า เด็กหญิงคนนี้น่าสนใจดีนี่ ไปเลยดีกว่า ฮ่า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  อยู่นี่เองเหรอไฮ ไฮค่ะพี่ อ้าวพี่มันยังไม่ถึงวันฮาโลวีนนี่นาแต่งตัวแบบนี้ทำไมอ่ะ ไอคนนี้ไม่รู้ซะแล้ว อ้าวพี่ มาทำอะไรมืดๆคนเดียวเนี่ย ก็ตกอกตกใจหมดมาแห่มาหงมาแห่อะไรตรงนี้เฮ้ยหนูจะกลับบ้านเอาไข่ไปให้แม่ จะได้กลับไปดูซีรีส์อยู่ รีบ เฮ้ยเดี๋ยว ไปกินกับขนมกับพี่ไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่พาไปกิน ขนมเหรอหนูไม่ได้เห็นแก่ขนมขนาดนั้นนะคะแต่ว่า หนูไปค่ะ เฮ้ยไปดีกว่าคนแปลกหน้าไม่ไปด้วยหรอก น่ากลัวชะมัดเลยคนสมัยนี้ เด็กคนนี้ลองของซะแล้ว เฮ้ย เอ้ยปล่อยหนูนะปล่อย ปล่อยหนูเดี๋ยวนี้ ไม่เอาหนูไม่ไปกับพี่หรอกปล่อยหนูนะ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่อง20 กล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่กินเหล้าไปหาย่าย่าตำม้ากระเด็นใส่ปากอร่อยจังเลย เฮ้ย ยังไงก็ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกไอเด็กหนูไอหนูแก้มแดงเอ้ย ไป นั่งลงซะนั่งลง ไม่เอาหนูกลัว ชื่ออะไร ชื่อน้องแก้มแดงเออแก้มมันแดงจริงว่ะ เขินปะเนี่ยโหล ถ้าเกิดหนูกลับไปได้นะหนูจะฟ้องแม่แน่ ถ้าเกิดแกไม่หยุดร้องไห้นะฉันจะจับแกต้มในนี้เลย นั่งลงซะ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด เดี๋ยวฉันมา ล็อกประตู กึ่งกึ่งไอเด็กคนนี้น่าสนใจดีแฮะ จับดูดเลือดดีมิเนี่ย เอ๊ะ ทำไมรู้สึกมันแปลกๆนะเนี่ย หรือว่าแดร็กคูล่าที่เราขังไว้ มันฟื้นคืนชีพแล้วเหรอเนี่ย ลูกแม่ แก้มแดงลูกแม่ นั่นเสียงคนร้องไห้นี่นา ดูสิ มันต้องเกิดเรื่องแน่ๆเลย บ้านหลังนี้เหรอเนี่ย คุณป้าคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ แก้มแดง แม่ใช้ให้แก้มแดงไปซื้อของให้แม่ตอนนี้ป่านนี้แก้มแดงยังไม่กลับมาเลย คุณป้าใจเย็นๆก่อนนะคะ จะให้ใจเย็นได้ไงล่ะข้าก็รักลูกเป็นนะเว้ยป้าพูดดีๆก็ได้นะจ๊ะ หนูอะจะไปช่วยหนูแก้มแดงเอง แก้มแดงเป็นอะไรไหมแก้มแดงเป็นอะไรไหม ตอนนี้แดร็กคูล่าตื่นมาแล้วค่ะป้าแดร็กคูล่าที่มีคนฝังมันไว้ตั้งแต่พันปีก่อนน่ะเหรอ ใช่ค่ะป้า ป้าก็คิดว่าข่าวลือแต่ที่จริงแล้วมันเป็นความจริง และลูกป้าก็ถูกแดร็กคูล่าจับไปค่ะ เดี๋ยวหนูขอหลับตาดูตรงนี้ก่อนนะคะว่าเขากำลังจะทำอะไร ได้ เยอะไป อย่านะ ตายแล้วป้าเดี๋ยวหนูมานะ จะไปไม่ทันแล้วรีบๆ อย่าไอแดร็กคูล่า หนูแก้มแดง ไปกับพี่ มันมาแล้วเฮ้ย กล้าขโมยเด็กของฉันไปเหรอ เยอะ กลับมานี่ซะดีๆ เจ้าจะทำอะไรหนูแก้มแดงอะ ฮะ ข้าก็จะฆ่ามันไงล่ะ เจ้าเพิ่งตื่นนี่นา ใช่ ก็เจ้าไงฝังข้าไว้ตั้งแต่พันปีก่อน ข้าทุกข์ทรมานเหลือเกิน วันนี้ ฉันจะพาแกเข้าหลุมศพให้ดู จริงเหรอ พี่จะพามันเข้าหลุมศพจริงเหรอคะ จริงจ้ะหนูแก้มแดงไม่ต้องกลัวนะ ค่ะถ้างั้นเราสองคนอย่าใช้ เวทมนต์อะไรเลย แต่ใช้ด้วยมือดีกว่า ได้ ถ้างั้นก็ลงมา เฮ้อ คิดว่าฉันกลัวแกเหรอ แก้มแดงนั่งรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ได้งี้ก็เอามาสิเริ่มเลย เฮ้ยนี่แน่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  สู้สู้พี่นางฟ้าสู้สู้พี่นางฟ้าสู้สู้เด้อเดียงดังเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อพี่นางฟ้าสู้สู้พี่นางฟ้าสู้สู้ไอเด็กคนนี้ ช่างซนจริงๆนัก พี่นางฟ้าสู้สู้พี่นางฟ้าสู้สู้ สู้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 นี่แน่โอ้ย เลือดเราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอมนานานาปาเชเยปฏิเทเทนะ เฮ้ยไหนบอกว่าจะใช้มือไง นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอมนานาปาเชเยปฏิเทเทนาอปาเชยาอปฏิเทเทตึงอปาติโทอปฏิปืดปืดปืด แกก็เข้ามาสิคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ หนูแก้มแดงหนีไป นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ๊ยเอือ เย้ เย้เย้พี่นางฟ้าชนะแล้วพี่นางฟ้าชนะแล้ว เย้ พี่ฆ่ามาเรียบร้อยแล้วชาติต่อไปมันคงไม่ได้เกิดมาอีกแล้วพี่ก็ด้วย ทำไมคะทำไมคะ ไปเรากลับกันเถอะ พี่ไม่เจ็บอะไรใช่ไหมคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บ บ๊ายบายปีศาจยังบ๊ายบายไอ้คนโง่ บ๊ายบาย ข้าจะบอกให้เจ้ารู้ไว้ ข้าเป็นใหญ่ที่สุด ฮะเจ้ามันไอ้ลูกกระจอก แกว่าฉันเหรอ เปล่านี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย กลับบ้านกันเถอะน้องหนูแก้มแดงค่ะพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณป้าค่ะมาแล้วค่ะ อ่ะแก้มแดงไปหาแม่สิ หนูต้องขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะที่ไปช่วยหนูออกมาจากปีศาจโง่ตัวนั้น ไม่เป็นไรจ้ะ ป้าคะแดร็กคูล่ามันจะไม่เกิดมาอีกแล้วนะคะ หนูกำจัดแล้วมันก็ฆ่าแล้วหนูก็ฆ่าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณหนูจริงมากๆเลยนะคะ ฮะหนูชื่อจริงเหรอ เปล่าขอบคุณหนูจริงๆมากๆเลยนะ ที่ช่วยป้า ไม่เป็นไรค่ะน้องแก้มแดงน่ารักจะตายหนูอยากขนาดหนูยังหยิกแก้มน้องเลยอะ <laughs> จับแก้มน้องได้นะจ๊ะไม่เป็นไรจ้า ถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรให้หนูช่วยนะคะเรียกหนูได้เลยนะคะเรียกว่า ป๊อกป๊อก ป้าไม่ใช่หมา ต้องขอบคุณหนูจริงๆนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูเต็มใจที่จะช่วยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่นางฟ้า เจอกันใหม่นะคะป๊อกป๊อก เฮ้ยได้ช่วยคนมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง ลาลาลา เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะใครอยากให้เราทำละครสั้นอะไรนะคะเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะคิดเนื้อเรื่องแล้วก็มาทำนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน